สวัสดีค่ะ ก็อีเวนต์ใหม่มาแล้วเป็นลูกเต๋ากับจี้ เดี๋ยวไปดูลูกเต๋าก่อนเนาะ อะไรเอ่ย ลูกเต๋า Twinkle Star โอเพิ่มชนะ ขึ้นเกมโบนัสขึ้น8ค่าก่อสร้างถูก8เดี๋ยว เขามาทดลองทอยกันก่อนดีกว่าค่ะ ไม่ค่อยสวยอะ <laughs> อ๋อ แต่ว่ามันมีภูข้างบนก็ใช้ได้นะ โอเค เดี๋ยวดูผีเสื้อสวรรค์นี้เหลือขี้คู่ขี้อันเดียว อันนี้อีก2ก็ต้องซื้ออะ <laughs> ยังไงมันก็ต้องล้านหนึ่งจะเอาเงินที่ไหน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ล้านหนึ่งอาจจะมีก็ได้นะคะ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง อันนี้คือ จี้ใหม่ จี้อะไรวะ เหมือนอนุสรณ์แห่งราชวงศ์ปะ นี่อนุสรณ์แห่งราชวงศ์คริสตัลนะคะ เมื่อตกพื้นที่ของตัวเองโอกาส 80% ค่าผ่านทางเพิ่มขึ้น2เท่า โอ้โห โหดสัตว์รัสเซีย นามิเบีย ลูคีเมีย 80% น่ะ คือว่า ก็เกือบจะทุกครั้งอะเนาะ ถ้าคิดจริงๆแล้วอะ โอ้ ใช้ได้ ใช้ได้ จาก2ล้านเป็น4ล้าน จาก4ล้านเป็น8ล้าน อาจจะจี้ตุ๊กตาหมีที่ถูกปลูกอาจจะแพ้นะคะ หาได้จากไหนอะ โอ้โห บวกเอาอีกแล้วอะ โหดสัตว์มาก คืออนุสรณ์ทางราชวงศ์ A รวมกับ อะไรเอ่ย คือจี้อะไรก็ได้ A ใช่ไหม แล้วก็ได้ A บวกคริสตัล เอา A บวกคริสตัลมา บวกไปเลเวล7อีก รวมกับ A บวกอะไรก็ได้ถึงจะได้ S คริสตัล ก็ไม่ได้ถือว่ายากมากนะคะ ถ้าคุณหา A ตัวแรกได้อะ แล้วตอนนี้ไซก็มีแต้มอยู่ อู้ จะมีประโยชน์ไหมเนี่ย ประเด็นคือ ไอ้ที่สุ่มจี้ไม่มีแล้ว เดี๋ยวค่อยไปสุ่มละกัน ลูกบาศก์ ลูกบาศก์ก็ไม่ต้องหวังอะไร <laughs> ลูกบาศก์ก็ไม่มีอะไรนะคะ แป๊บหนึ่ง หมุนธรรมดา แต่คงต้องซื้อเป็นแบบใช้เพชรซื้อแหละ แต่เพชรมันก็ไม่ได้หายากมากนะคะ ประกาศยังไม่มาเนาะ ไหนอีเวนต์มีอะไรบ้าง อ๋อ ฉะนั้นแบบ triple line tourism ได้สุ่มจี้นะคะ แล้วก็รางวัลเล่นเกมก็ตามนี้ 10 เพชร 20,000 ทอง สุ่มพรีเมียม มีแค่3อันเอง งกชิปเป่งเลย สุ่มแจ็คพอตคราวที่แล้วก็ไม่มีจี้ให้ด้วย <sighs> มีคนบอกเลิกเล่นเลยเลิกเล่น นั่นน่ะสิ แต่ก็ยังรู้สึกสนุกอยู่นะคะ ถ้ายังเล่นกับมันก็ อีเวนต์นี้มีแค่นี้แหละ ดูมันไม่ค่อยมีอะไรสุ่มรถปะ มีคะแนน lucky สูงที่สุดแล้ว ไม่สามารถแบบเพิ่มได้อีก มา ดูกันเลยดีกว่าว่าจะได้หรือเปล่า lucky นะคะ ได้เป็นหมวก นักแข่งตำนานก็ดีนะ ถุย <laughs> ตั๋วเครื่องบินช่วยชีพหลากสีนะคะ ก็สุ่มสัก2ที่แล้วกัน เนาะขำๆ โอ้โห มันกริบอย่างเงี้ย ปุ๊บ ไม่มีเลย อ่ะ สุ่มอีกที่หนึ่ง โอ้โห เออ <laughs> อีกทีไหม อีกทีก็ได้มา เพราะว่าอีกทีนึงก็จะเหลือซื้อลูกเต๋า 450 เพชรนะคะ แล้วก็ ได้อะไรอีกอะ ได้เหลือ 20 เผื่อไปเล่นห้องลีกกับแพ้นะคะ ก็ แล้วในคริสตัลมีอะไรไหมคะ คริสตัลคงไม่มีเนาะ อ๋อ อาริสก็เอาออกไปแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ ก็เสียใจด้วย ฉันก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าไม่ได้เล่นอาริส ไม่ค่อยชอบสีบนลูกเต๋าเท่าไหร่ แต่ว่าก็ต้องซื้อนะคะ มา ซื้อแม่งเลย นี่ อัปเกรด อัพ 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 เราใช้เงินอัพเท่าไหร่เนี่ย 300,000 เองเหรอ ดูเหมือนใช้ไม่ค่อยเยอะนะคะ คุ้มเต๋าไป40 เกมโบนัส40 ค่าก่อสร้างถูก45 ส่วนลดการซื้อต่อ40 มันไม่ลดไอ้นี่เนาะค่าผ่านทางใช่ไหม ก็โอเคค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก่อนนะ ไป โอเค เราใช้ Twinkle Star อยู่นะ แต่ดูผิดไปใช้ไอ้ลูกเต๋าเก่า นี่ดูความง่าว จัดง่าวของทราย ทรายไป ใช้ อันนี้พวกนี้ใช่ป่ะ แล้วทรายก็ลืมใส่ไอ้เนี่ย ไอ้กล่องเป็น CEO อ่ะ โอ้โห ก็ว่าทำไมแม่งไม่บินสักทีวะ ก็คงต้องเอาอันนี้ออก ลูกข่างหลากสีออก แล้วก็ไปใส่ เนี่ยค่ะ ระฆังทองนำโชค เดี๋ยวค่อยดูว่าเล่นตัวอะไรเนาะ งั้นอีเวนต์นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าได้ก็คงจะมารีวิวจี้ให้ดู แต่คิดว่า ต้องไม่ได้เหลือเพชรอยู่20อ่ะ น่าสงสารมาก เก็บเพชรมาทั้งเดือนเพื่อมาซื้อลูกเต๋านะคะ อีเวนต์ที่แจ็คพอตที่ผ่านมาก็ไม่กล้าสุ่มเยอะ โอเค ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห นี่ดูอันนี้ QTF อัน คะแนน2ล้านแล้วเล่นโหดมาก แล้วดูซาดิ 200,000